ถ้าสังเกตจากประโยคนี้เราจะเห็นว่าประโยคนี้มีการใช้คำว่าโย่ตามด้วยคำคุณศัพท์และคำกริยาครับ ส่วนประโยคนี้จะมีการใช้คำว่าอี้เตี๋ยตามด้วยคำนามครับ เทคนิคการพูดภาษาจีนจาก2ประโยคนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญชมกันครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการพูดคำว่าโย่กันนะครับ โย่มาจากภาพของมือขวา เดิมจึงแปลว่า มือขวา ต่อมาถูกยืมใช้สื่อความหมายว่า ขวา อธิษฐาน และมี แต่โย่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า มีลักษณะนะครับ ตอนนี้ผมขอชวนเพื่อนๆ มาเรียนรู้ความหมายของประโยคเหล่านี้กันนะครับ这件羽绒服又好又便宜，我们教室又安静又干净。那个箱子又小又旧，他去银行又取钱又换钱。这台游戏机又好看又好玩。ประโยคเมื่อสักครู่นี้ทำให้เราเห็นว่าโย่กับโย่สามารถใช้พูดถึงลักษณะ2อย่างของสิ่งหนึ่งได้ครับ ผมขอชวนเพื่อนๆมาเรียนการใช้คำว่าอีเตียนกันต่อเลยนะครับ เตียนเป็นอักษรรวมความหมาย ด้านซ้ายหมายถึงสีดำ ส่วนด้านขวาหมายถึงการยึดครอง เตียนเดิมแปลว่าจุดสีดำ แต่เตียนในบทเรียนนี้จะแปลว่านิดหน่อยครับ อี้เตียแปลว่านิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมขอชวนเพื่อนๆมาเรียนรู้คำว่าอี้เตียจากประโยคเหล่านี้กันนะครับ我会一点汉语，请给我点水吧。有没有长一点的？这件颜色有点深，我要浅一点的。สองประโยคนี้มีการพูด一点เพื่อการเปรียบเทียบครับ这件有点长，这件有点短，这件羽绒服有点不合适。สามประโยคนี้แสดงถึงความไม่พอใจด้วยนะครับ โบนัสคอนเทนต์ครับคำว่า一点มีการเปลี่ยนเสียง e เป็น e เพื่อให้การออกเสียงง่ายขึ้นครับคำว่า一点กับ一点点แปลว่านิดหน่อยเช่นเดียวกันครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับกับอีก2เทคนิคการสนทนาภาษาจีนในคลิปนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆสามารถเรียนภาษาจีนกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์อยากติดตามโปรดกด Subscribe และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใจเจียน